สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ครับมาพบกับคุณวิมล ปั้นคง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือว่า ITD นะครับ วันนี้คุณวิมลจะมาแนะนำการขยายตลาดนะฮะในประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยออนไลน์ แต่เป็นรูปแบบของ Influencer Marketing นะครับ สวัสดีครับคุณวิมลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระท่านรองทุกท่านครับ
ออนไลน์อย่างเดียวไม่พอแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่พอแล้วครับ คือเมื่อสักเอ่อสองปีที่แล้วนะครับเราทำวิจัยเรื่องของ e-commerce นะครับ e-commerce เพื่อที่จะให้สินค้าไทยเนี่ยไปอยู่ในแพลตฟอร์ม
ฮะ
พยายามสร้างแพลตฟอร์มหรือไปอยู่ในแพลตฟอร์มของเพื่อนบ้านนะครับก็เพราะว่ามีโอกาสอยู่เหมือนกัน แต่ก็จะติดขัดในเรื่องของการที่ขณะนี้ตลาด e-commerce เนี่ยถูกครอบด้วยบริษัทขนาดใหญ่ซะเยอะนะครับ ก็คือบริษัท e-commerce ของจีนที่เข้าไปเกือบทุกประเทศเลยนะครับ มันก็จะทำให้การที่เราได้ขึ้นแพลตฟอร์มแบบนั้นเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าประเทศใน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 เพื่อนบ้านเราเนี่ยก็มีพฤติกรรมของผู้บริโภคที่คล้ายๆกันคือว่าเราอยู่กับออนไลน์เยอะนะครับอยู่ออนไลน์เยอะแล้วก็กระแสที่น่าสนใจในในอาเซียนหรือว่าใน
ครับ
CLMV นะครับมีรายงานบอกว่าในอาเซียนนั้นเนี่ยมีกระแสอินฟลูเอนเซอร์นั้นค่อนข้างค่อนข้างมาแรงมากนะครับอ่าอินฟลูเอนเซอร์ที่มีมากที่สุดในอาเซียนก็คืออยู่ที่อินโดนีเซียอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับซึ่งก็เป็นประเทศที่มีอินอินฟลูเอนเซอร์เยอะนะครับไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีอินฟลูเอนเซอร์อันดับสองของอาเซียนนะครับเขาทำอะไรนะครับเขาก็ไปรีวิวอาหารโชว์ไลฟ์สไตล์อ่าโชว์การแต่งตัวโชว์การแต่งหน้าพาไปเที่ยวกินให้คนที่เป็นผู้ติดตามเขาเนี่ยได้เห็นได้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 รับชมเมื่อเกิดการยอมรับเกิดการอยากทำตามขึ้นมาจริงๆมันก็เป็นกระแสของคล้ายๆกับเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่ที่ผู้ผู้บริโภคหรือผู้ติดตามเขาได้เกิดการยอมรับผมย้อนกลับไปว่าถ้าถ้าเราพูดถึงเมื่อสักเสียหลายปีที่แล้วนะครับเรามีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับคุณจิระจำได้ไหมครับที่เรื่องของการย้อนไปในอดีตทวิภพผมจำชื่อไม่ได้หลายเรื่องนะครับที่เรา
อืม อืม ครับ
ย้อนย้อนไปสมัยโบราณแล้วก็แต่งชุดไทยทำอาหารไทยหนังเหล่านั้นเนี่ยถูกนำไป ให้ชมในเวียดนามในกัมพูชา
อืม
แล้วก็แปลเป็นภาษาของเขาเนี่ยปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเวียดนามเนี่ยอยากมาเที่ยวอยุธยา อยากมาแต่งชุดไทย
อืม
อยากจะมากินอาหารไทยนั่นคือ นั่นคือก็คือคล้ายๆการส่งผ่านซอฟต์พาวเวอร์ของเรา ซึ่งเรื่องอาหารเรื่องการแต่งตัวพวกนี้ครับมันเป็นเสน่ห์ของคนไทยอยู่แล้วที่ ที่เขาอยากจะมาสัมผัสกับคนไทย นี่คือกระแสที่เวลาผมไปที่เพื่อนบ้านเนี่ย เขาจะว่าคนไทยใจดี
ครับ
ก็คือเป็นมิตรนะครับ แล้วก็มีของดีเยอะเขาก็อยากมาเที่ยวบ้านเรา กระแสเหล่านั้นเนี่ยมันยังอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรา แม้แต่ ทีวีของเรา ซึ่งก็คนคนเพื่อนบ้านเราสปปลาวเนี่ยก็ดูดูทีวีไทย เพราะฉะนั้นละครต่างๆที่มันส่งผ่านเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นตัวซึมซับตัวซึมซับความความชอบของเขานะครับ กระแสอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยจริงๆ ก็ที่น่าสนใจในโลกนี้ที่มีอินฟลูเอนเซอร์มากสุดก็ได้เป็นคนจีนนะครับ ซึ่งเราเห็นบางทีเนี่ยเขาไลฟ์ขายของในเวลาชั่วโมงเดียวเนี่ยขายได้ในมูลค่ามหาศาลนะครับ ขายลิปสติก เขาผมเคยรับทราบว่าเขาเอาพระเครื่องไทยเนี่ยไปไลฟ์ขาย ในในประเทศจีนนะครับแล้วก็ขายดีคนคนจีนมาเมืองไทยก็อยากจะได้พระไปห้อยคอนะครับ
ครับ
นี่คือกระแสของอินฟลูเอนเซอร์
อืม
ผมพยายามดูข้อมูลในเพื่อนบ้านเรานะครับ กระแสตลาดอินฟลูเอนเซอร์ที่ค่อนข้างดังที่สุดมีอินฟลูเอนเซอร์มากที่สุดก็คือพม่านะครับพม่าเนี่ยน่าสนใจมาก มีดาราพม่าหลายคนที่มี YouTube เป็นของตัวเอง
ครับ
มี Instagram และมีคน follow follower เขาโชว์เรื่องการแต่งตัวโชว์เรื่องกินอาหารของเขา ในเวียดนามก็เป็นประเทศที่อินฟลูเอนเซอร์ค่อนข้าง มีชื่อเสียงมากๆ แล้วคนก็คนเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าคนเวียดนามเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยร้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่าหนึ่งคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือมากกว่าหนึ่งเครื่องนะครับแต่ประเทศที่มีอัตราการเข้าถึงโทรศัพท์มือถือมากที่สุดใน ในในประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือเวียดนามนะครับเวียดนาม สปปลาวเองก็ใช้ใช้ออนไลน์ใช้ mobile เยอะมาก เพราะฉะนั้นมันก็เกิด คนที่ ใช้ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook TikTok เนี่ยนะครับในการที่จะ มีช่องของตัวเอง แล้วก็โชว์ไลฟ์สไตล์โชว์การกินพวกนี้ครับ ก็จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคนะครับก็ฉะนั้น ที่ที่ผมใช้คำว่าการใช้ influencer marketing คือว่าถ้าสมมติว่าเราจะไปขายของที่
อืม
ที่สปปลาวหรือจะไปเพื่อนบ้านนะครับ ปรากฏว่ามีบริษัทและ ของคนไทยนะครับ
อืม
ที่มีฐานข้อมูลของอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศเหล่านั้น
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็สามารถให้บริการคนไทยได้
อืม
สมมุติว่าเราจะขายอาหาร เราจะขายเครื่องสำอาง เราจะขายเสื้อผ้า
อืม
เราจะเชิญคนเพื่อนบ้านมาเที่ยวโดยใช้บริการโรงแรมเรา ก็จะมี Influencer ที่มีชื่อเสียงในสาขานั้นๆเนี่ยนะครับ ที่ให้บริการได้ และปรากฏว่าได้ผลดีด้วย
อ๋อ
ได้ผลดีด้วย เพราะว่าเขามีฐานข้อมูลที่ชัดเจนว่า
ครับ
คนนี้เขาอยู่ใน Influencer สายการท่องเที่ยวเขาไปรีวิวสถานที่ต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็จะมีคนติดตามเยอะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเพื่อนบ้านเราที่คล้ายๆกับบ้านเราคุณจรัสครับ
ครับ แพลตฟอร์มนี้ผมรู้จัก Tellscore หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ใช่ไหม ใช่ไหมครับ?
คือ คือตัวอะไรนะที่จะ คุณพี่จะพูดถึงคือ
ตัวแพลตฟอร์มที่เป็นตัวกลางที่จะช่วยหา Influencer ในแต่ละประเทศให้เรา
อ๋อ อ๋อ มีหลาย มี มีหลาย มีหลายแพลตฟอร์ม มีหลายบริษัทครับ แล้วก็ อ่า มี มี แล้วใช้แล้วได้ผลด้วยนะครับ ก็เริ่มที่จะมีบริษัทไทยที่จะไปขาย
ครับ
ขยายตลาดแฟชั่นไปที่เพื่อนบ้านเนี่ย ก็ไปดึงเอา Influencer ในแต่ละประเทศเนี่ยมาลงนามกัน
ครับอ๋อ
เพื่อให้เขาเนี่ยเป็นผู้นำ คือเป็นผู้นำแบรนด์ในประเทศเหล่านั้นนะครับก็แสดงว่านี่คือกระแสที่ค่อนข้างได้ผล
ครับ
ซึ่งก็เหมือนบ้านเรานะครับ แต่บ้านเราก็มีคนที่เป็น Influencer ที่ขายของออนไลน์ อย่างเช่นคุณพิมรี่พาย
อา
ที่ขายของวันเดียวได้มูลค่ามหาศาล ปรากฏว่าก็มีคนลาวที่เลียนแบบพฤติกรรมเหล่านี้ แล้วก็ขายของได้ดีด้วยนะครับ แล้วมี ผมไปเช็คข้อมูลมาเนี่ย มี list ของ Influencer ผู้ทรงอิทธิพลในสปป.ลาว ที่ใช้ยูทูบ
ครับ
ที่ใช้ Instagram เนี่ยในการสื่อสารข้อมูลไปยังผู้บริโภค อันนี้ผมคิดว่าเป็น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจที่ ที่คนไทยที่อยากจะขยายตลาดไปเพื่อนบ้านเนี่ยควรจะศึกษาเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นโอกาสในการที่จะสื่อสารกับตลาดเราไปยังผู้บริโภคได้
ครับ ในสมัยก่อนก็คือว่าใช้อิทธิพลทีวี แล้วก็ดาราทีวี
ใช่ครับ
ดาราภาพยนตร์เนี่ยก็จะมีอิทธิพลต่อผู้บริโภคในประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ ครับ
เฉพาะ อ่า สื่อทีวีอย่างเดียวไม่พอ สื่อออนไลน์ก็เข้ามามีอิทธิพลมากขึ้นแทน แล้วก็
ใช่ใช่
จำเป็นต้องใช้ดาราในแต่ละประเทศนั้นเป็นหลักมากกว่า อย่างนั้นใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ เอ่อ จริงๆมัน มันมีความทับซ้อนกันอยู่นะครับ
ครับ
อ่า นักร้องดาราบางคนก็ ก็มี พอดังก็จะมีช่องทางในการสื่อสารใช้ Social Media เป็นของตัวเอง
ครับ
ซึ่งปรากฏแต่ก่อนหน้านี้เราบอกว่า ถ้าเราโฆษณา เราโฆษณาทีวีใช่ไหมคุณจรัสครับต้องไปซื้อเวลาทีวี
ครับ อืม
ไปซื้อทีวี ซื้อวิทยุเนี่ย ขณะนี้เนี่ย อ่า ดาราที่ดังๆส่วนใหญ่ก็จะมี อ่า ช่องทาง Social Media ของตัวเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารไปยังเข้ามาชิมมาถ่ายวิดีโอ แล้วก็นำไปโพสต์ ไม่ว่าไปเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอเนี่ย เข้าถึงผู้คนที่ตามเขาแล้วค่อนข้างจะได้ผลนะครับ เพราะว่ามีข้อมูลวิจัยบอกว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เป็นคนหนุ่มสาวคนทำงานเนี่ย
ครับ
อ่า ตัดสินใจซื้อจากการได้รับข้อมูลจาก คนที่เขา follower นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่น่าสนใจที่คนรุ่นใหม่ทั้งหลายคนหนุ่มสาวนะครับ
อ๋อ
ซึ่ง
ครับ
คนที่ มีการ survey ว่า เจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนหนุ่มสาวในเวียดนามนั้นเนี่ย จะมีคนมีอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาติดตามอยู่
อ๋อ
หมายถึงว่าเหมือนผมเนี่ยอาจจะผมจะติดตามช่องคนทำอาหารอยู่คนหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากต้องดูทุกวันเลยนะครับ
อืม
อันนี้ก็แสดงว่าผมก็เป็น follower เขาละนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันอาจจะมีคน follower ที่เก่งเรื่องการแต่งตัวเก่งเรื่องของการทำอาหารเก่งเรื่องของการดูแลสุขภาพพวกนี้ที่เขาจะต้องโชว์ไลฟ์สไตล์เขาพวกนี้ครับมันก็จะมีผลต่อการที่ให้สินค้าเราเนี่ยไปอยู่ในช่องของเขาได้นะครับ
ครับ บางทีเราก็ทราบดีว่าการค้าออนไลน์เนี่ยมันมีข้อดีคือว่าใช้งบโฆษณาเนี่ยมันจะตรงกลุ่มเป้าหมาย จะเจาะกลุ่มไหนกับสินค้าเรามันก็จะ
ใช่ใช่ครับใช่
จะทำได้ตรงเป้าหมายมากเลย แต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะไปหา Influencer ในแต่ละประเทศยังไง คุณวิมลบอกว่าจะมี มีแค่ผู้จัดการ Influencer ที่จะมาให้ข้อมูลของเราด้วย
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็น่าสนใจนะทุกประเทศมีหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับก็ มีหมดครับแล้วมีบริษัทคนไทยอย่างที่ผมเมื่อกี้ผมนั่ง search ดูปรากฏว่ามีบริษัท Influencer คล้ายๆก็เป็นการจัดอันดับ Influencer แต่ละประเทศนะครับและคนไทยเนี่ยมีฐานข้อมูลอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าผมอยากบอกว่าผมจะอยากจะขายอาหารสำเร็จรูปไปที่กลุ่มของผมเนี่ยคือกลุ่มคนที่รักสุขภาพนะครับคนที่ดูแลสุขภาพดีคนชอบออกกำลังกายผมก็ไปคุยกับบริษัทที่ทำ
ครับ ครับ
marketing จะใช้ Influencer เนี่ยเขาก็จะมี list มาให้ผมว่า
ครับ
ใครในประเทศเราประเทศไหนที่ที่มีที่มีอิทธิพลแล้วก็น่าจะเป็นช่องทางที่ผมจะใช้บริการเขาได้ตรงเป้าหมายมากกว่าเหมือนเหมือนที่เหมือนที่คุณจิราพูดซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นที่มันน่าสนใจคือว่าแนวคิดตลาดเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในในยุโรปนะครับในยุโรปจะไม่ค่อยมีอินฟลูเอนเซอร์นะครับเป็นเพราะคนยุโรปเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้สูงอายุนะครับตลาดมันจะเป็นอีกแบบกันแต่ว่าในอาเซียนใน CLMV รวมทั้งจีนเนี่ยกระแส เค โอ แอล หรือว่าผู้มีอิทธิพลตามความคิดที่พูดและคนเชื่ออยู่ในภูมิภาคนี้เป็นหลักเติบโตเพราะว่าหนึ่งก็คือเติบโตจากการขยายของการขยายการใช้โซเชียลมีเดียคนหนุ่มสาวที่มีสัดส่วนมากขึ้นเนี่ยทำให้กระแสตลาดเหล่านี้มันมีอิทธิพลและทำแล้วได้ผลในประเทศเหล่านี้ครับ
คุณวิมลพูดถึงเวียดนามนะครับว่าเวียดนามนี่จะมีศักยภาพมากที่สุดในเรื่องของ Influencer Marketing เลยใช่ไหมครับตามด้วยประเทศอะไรครับนอกจากนี้ใน
ครับ
CLMV
ไม่น่าเชื่อว่าพม่านะครับพม่า
อ๋อ
พม่ามีอินฟลูเอนเซอร์เยอะแล้วก็มีมีที่มีอิทธิพลแล้วก็มีคน follow เยอะๆแล้วก็ผมก็ไปดูมานะครับไม่ว่าจะเป็น อินฟลูเอนเซอร์ด้านด้านแฟชั่นด้านแฟชั่นด้านการท่องเที่ยวน่าสนใจทีเดียวครับอาจจะเป็นเพราะว่าสังคมของพม่าอาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ทำให้การใช้สื่อโดยปกติทำได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นก็มีอินฟลูเอนเซอร์ที่ ที่น่าสนใจหลายๆคน แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่ชัดนะครับ แล้วมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนที่น่าสนใจทีเดียวครับ
ครับ ก็มีเวียดนาม มีเมียนมา ประเทศอื่น กัมพูชา หรือว่า CLMV ก็
กัมพูชาก็มี ก็มี ก็มีครับ กัมพูชาก็มีเยอะครับ เป็นนักร้อง เป็น คนที่ทำเพลง แล้วก็มาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ คนลาวนี่เยอะทีเดียว คนลาวนี่ก็คือ
อืม
ตลาดลาว ตลาดไทยเนี่ย อินฟลูเอนเซอร์ไทยเนี่ยส่งผลไปที่ลาวเยอะนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็น
ครับ
follower ของ ของ ของคนไทยเยอะนะครับ
อืม
อีกกระแสหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจในช่วงสัก ระยะเวลาสองสามปีที่ผ่านมาคือ กระแสของ แอล จี บี ที นะครับ ซึ่ง
อ๋อ
มีการพูดถึงเยอะใน ในเพื่อนบ้านว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียว ที่ มีพรบสมรสเท่าเทียมนะครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ทำให้ image ของเราในแง่เป็นประเทศที่เปิดกว้าง เป็น เป็นประเทศที่ให้ ให้ความเท่าเทียมกันเนี่ยได้รับความสนใจจากเพื่อนบ้านมากนะครับ ในกรณีของเวียดนามก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่ผมเคย เคยพูดในรายการว่าผมมีเพื่อนชาวเวียดนามที่มาเมืองไทยแล้วเนี่ยแม้แต่มีเวลาน้อยเขาก็อยากจะไปดูโชว์ที่พัทยา
ครับ
ซึ่งเขา เขา เขาชื่นชมแล้วเขาก็ทึ่งกับความสามารถของคนไทยที่สามารถแสดงโชว์ได้ดี แล้วก็บอกว่าที่บ้านเขาทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น
อืม
การที่บ้านเรามีกฎหมายพรบสมรสเท่าเทียมก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวกลุ่มสำคัญที่ ที่จะเดินทางมาบ้านเราเพื่อที่มาจดทะเบียนกันมา มาแสดงออกถึง รสนิยมและวิถีชีวิตของเขาเนี่ยให้สังคมโลกรับรู้ก็จะเป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสามารถ ดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เข้ามาได้นะครับ
ครับ คุณวิมลพอมีตัวอย่างไหมครับว่ามี บริษัทหรือว่าสินค้าแบรนด์ไทยที่ นำเอาเรื่องของ Influencer Marketing มาใช้ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็อาจจะได้ผลทางการตลาดพอสมควรเนี่ยพอจะมีบ้างไหมครับ
ผม ผมมีอยู่นะฮะ แต่ว่าอาจจะจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวเอ่ยชื่อไปจะผิดกับเขา
ครับ
แต่ว่า
สินค้าอะไรก็ได้ครับ
สินค้าแฟชั่น สินค้าแฟชั่นที่ไปที่เวียดนาม สินค้าแฟชั่นที่เวียดนาม
ครับ
แล้วก็อาหารเพื่อสุขภาพ
อืม
ที่เริ่มที่จะไปที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็ใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่ได้ผล ในกรณีของ แบรนด์แฟชั่นเนี่ยที่บุกตลาดเวียดนามเนี่ยเขามีการลงนามเชิญอินฟลูเอนเซอร์มาลงนามเลยนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นผู้ที่นำสินค้าไปโชว์ไปไปแต่งตัวเพื่อให้กลุ่มคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนที่อยู่ภายอยู่ในกลุ่ม follower เขาเนี่ยนะครับ มาชมมาแล้วก็แล้วก็นำไปสู่การซื้อนำไปสู่การยอมรับในตัวแบรนด์สินค้าเหล่านั้นนะครับ
ครับ เดี๋ยวนี้มันมี Advertising Digital Agency ก็คือบริษัทโฆษณาทางด้านของดิจิทัลเนี่ยตอนนี้เราก็ไปปรึกษาบริษัทโฆษณาที่เนี่ยเชื่อถือได้ในแต่ละประเทศด้วยหรือเปล่าฮะในการที่จะทำแคมเปญหรือว่าทำการตลาดออนไลน์แบบนี้
ผมก็มีสองช่องทางนะครับ คือ คือผม ผมเจอนักน้องๆกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือน้องๆที่เรียนที่ศศินทร์นะครับ ที่ศศินทร์ เรียนปริญญาโทด้านการตลาดด้าน marketing เนี่ยนะครับ ก็ตั้งบริษัทขึ้นมา อัน อัน อันนี้เป็นกรณีอย่างเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ตั้งบริษัทขึ้นมา ที่น่าสนใจคือเขาสามารถลิงก์กับกลุ่มเพื่อนของเขาที่เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกัน ในเวียดนามด้วยนะครับกลุ่มนี้ทำสองตลาดคืออินโดนีเซียกับเวียดนามซึ่งเป็นตลาดใหญ่นะครับ
อืม อืม
เขาใช้คำว่า Sea Bridge ก็คือ Southeast Asia Bridge ก็คือความเชื่อมโยงนะครับนี่เป็นกรณีศึกษา
โอ้ อืม
แล้วก็เขาก็ทำเว็บไซต์ในประเทศไทยแต่ว่าเป็นเว็บไซต์ภาษาเวียดนามนะครับเป็นภาษาเวียดนามนะครับแล้วก็ ใช้ นักศึกษาของเวียดนามเนี่ยนะครับในการสื่อสารในการโพสต์ข้อความลงไปซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่เราเริ่มเห็นความเชื่อมโยงกันมากขึ้นระหว่างกลุ่มกลุ่มคนหนุ่มสาวที่มาเรียนหนังสือกันแล้วก็เห็นโอกาสทางการตลาดแล้วก็ทำธุรกิจร่วมกันนะครับนี่คือตัวอย่างของบริษัทที่พยายามนำเอาความความเป็นเพื่อนเนี่ยมาจะมาใช้ประโยชน์ในแง่ของการค้าขายร่วมกันซึ่งขณะนี้เนี่ยมีสองช่องทางที่ผมถามว่าเอ๊ะถ้าถ้าผมก็เคยถามว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะขายของไปที่เวียดนามทำยังไงสองมีสองวิธีการครับคือเราสามารถใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยส่งจากบ้านเราได้นะครับสองคือว่าก็ไปหาอินฟลูเอนเซอร์ที่โน่นเลยนะครับแล้วก็ให้เขา ทำการตลาดที่โน่นหมายถึงเอาสินค้าเราไปใช้เอาสินค้าเราไปโชว์เอาสินค้าไปโพสต์ทำได้นะครับทำได้ ที่น่าที่ที่เราต้องเข้าใจคือว่าถึงแม้ว่าเราเราอาจจะมีความเชื่อมโยงกันภาษายังยังเป็นมีความสำคัญอยู่นะครับเพราะเวียดนามเนี่ยก็จะติดปัญหาเรื่องของภาษาพม่าก็จะติดปัญหาเรื่องภาษาเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ภายในประเทศของเขาแล้วก็ต้องจับกลุ่มให้ถูกซึ่งจะมีบริษัทที่เริ่มการตลาดแบบนี้ครับที่ให้บริการ ให้บริการในการให้คำปรึกษาในการทำก็เรียกว่า influencer marketing ในแต่ละประเทศซึ่งเป็นของคนไทยและเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่เหมือนกัน แต่ก็เป็นที่น่าจับตาเหมือนกันว่าที่ผมดูมาเนี่ยคือผมก็ก็อยากจะจัดงานจัดงานสัมมนาจัดงานสัมมนาแล้วก็อยากจะแต่เราจัดเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราก็หาอินฟลูเอนเซอร์ในเพื่อนบ้านเนี่ยมาโพสต์ให้หมายถึงว่าเขาก็มี follower อยู่ก็อาจจะมี Facebook ของเขาก็อาจจะมี TikTok อะไรพวกนี้ผมก็คุยในทีมว่าเอ๊ะเราอยากจะได้อินฟลูเอนเซอร์ในแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งซึ่งอ่า ซึ่งมี follower เนี่ยไปคล้ายๆกับไป มาแชร์งานของเราต่อโดยใช้ YouTube โดยใช้อ่า Facebook เนี่ย ยังยังรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายยังค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันแม้แต่อินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยซึ่งเราระบุใน ที วาย เราจ้างงานว่า ต้องการมี follower สักห้าแสน ห้าแสนเนี่ยและให้มาเดินเที่ยวในงานเราแล้วก็มาเล่ามาพูดด้วยภาษาของเขานะครับที่ซึ่งเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเหมือนผมพูดแล้วไม่ใช่ภาษาวิชาการนะครับพูดคุยสนุกหัวเราะไปชวนคนนี้คุยเนี่ยค่าตัวยังแพงเหมือนกันนะคุณจิระครับก็ต้องยอมรับว่าค่าตัวแพงเพราะเขาก็ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายให้กับเจ้าของช่องของเขาเพื่อดึงลูกค้าเหมือนกันนะครับในการที่ทำให้เขาเนี่ยคลิปของเขาไปออกบ่อยๆก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่เหมือนกันนะครับนี่คือ online marketing ซึ่งผมก็เห็นตัวเลขก็ตกใจนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า เราต้องคิดว่าเรากำลังเปรียบเทียบถึงการไปซื้อโฆษณาหนังสือพิมพ์นะครับ คือผมก็เป็นคนกลางเก่ากลางใหม่นะฮะ บอกว่าผมจัดสัมมนาหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็อยากจะใช้ทำประชาสัมพันธ์เนี่ย เพราะว่าผมไปซื้อพื้นที่ในหนังสือพิมพ์เนี่ยก็ปรากฏว่ามูลค่าประมาณสัก สองแสน สามแสน นะครับ สองแสน สามแสน ใน ในพื้นที่ประมาณสัก อ่า เขาเรียกว่า ยี่สิบ ตารางนิ้วนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งในสี่ ของหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ แต่มันก็อยู่วันหนึ่งใช่ไหมครับ อาจจะอยู่ในคลังหนังสือกับห้องสมุดนะครับ <chuckles> มันก็จะอยู่ต่อไป
ครับ แล้วก็ไปเป็นถุงกล้วยแขกของสมัยก่อนนะ
<chuckles> ทีนี้ปรากฏว่าถ้าเราไปอยู่ในช่องของ Influencer เนี่ย มันมีคนเข้าไปดูย้อนหลัง มันมีอะไรค่อนข้างเยอะทีเดียว แล้วมีการแชร์ต่อๆกันไป
อา
เหมือนอย่างกรณีที่รายการของเราที่เราพูดกันเนี่ย ก็มี Influencer คนลาวเนี่ยไปแชร์ในช่องของเขาเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นเรื่องของการที่จะไปนำไปขยายผล ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในตลาดนาน อยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียนาน แล้วเราต้องคิดแบบนี้ครับ มันถึงจะเข้าใจ เพราะว่าเราจะเปรียบเทียบกัน บางทีบอกว่าซื้อสปอตวิทยุ อ่า หนึ่งนาที สองนาทีนะครับ ก็เราเข้าใจว่าคุณจิระเองก็พยายามที่จะไปหลายหลายช่องทาง อันนี้ก็เป็นการทำ อ่า อิทธิพลของการสื่อสารรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นของ Influencer เนี่ยผมว่ามันจะอยู่อีกนานนะครับ แล้วก็มันมัน repeat ได้นะ ไปดูตัวเลขแล้วตกใจก็ต้องเข้าใจ เพราะว่ามันเป็นกลยุทธ์ในการสื่อสารอีกแบบหนึ่ง ซึ่งอาจจะต้องใช้ความเข้าใจความซับซ้อน ความ ความเปิดกว้างของโลกดิจิทัลเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นในการทำธุรกิจในยุคใหม่ครับ
ก็เรียกว่าทุกวันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ช่องทางออนไลน์กลายเป็นช่องทางหลักในการที่จะเข้าถึงผู้บริโภคในแต่ละประเทศแล้วนะฮะซึ่งเมื่อผู้ประกอบการเราเลือกจะเลือกใช้ เลือกใช้ช่องทางออนไลน์ก็คงต้องเลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่ถูกตัวด้วยถูกฝาด้วย
ใช่ครับ
ถูกต้องสอดคล้องกับสินค้าของเราด้วยนี่เป็นข้อแนะนำจากคุณ
ใช่ๆ
คุณวิมลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มีข้อเสนอแนะอย่างอื่นไหมครับสมมติว่าถ้าได้เราเลือกได้แล้วเราได้คำแนะนำมาแล้วว่าใช้อินฟลูเอนเซอร์คนนี้แล้วเนี่ยมันต้องมีการทำสัญญามันต้องมีข้อตกลงอะไรที่มัน แฟร์ทุกฝ่ายตรงนี้มัน
ผมผมคิดว่า
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ
เป็นเรื่องสำคัญครับ คือ คือ เอ่อ ผมยังคิดว่าการมีบริษัทเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะครับ จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า
ครับ
คือต้องยอมรับว่าโลกของดิจิทัลเนี่ยมันไปเร็วมากนะครับ มันไปเร็วมาก
อา
แล้วก็ผมไม่ ผมไม่คิดว่าเราจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับ ในแง่ของ คืออย่า คือผมบอกกับคนที่ทำธุรกิจเสมอว่า อ่า อย่าไปคิดว่าเรา เราจะเก่ง เราจะต้องเก่งหลาย ๆ เรื่องนะครับ ต้องเก่งหลาย ๆ เรื่อง เก่งทั้งการเงิน เก่งการตลาด เก่งเรื่องคน เก่งเรื่องการผลิตนะครับ ถ้าเราไปทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย คนคนหนึ่งเนี่ยมันก็จะ lost ไปเลยในแง่ของการที่จะทำให้ธุรกิจมันไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางกรณีในบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องใหม่นะครับ ผมอยากจะให้เราใช้ที่ปรึกษา ใช้ที่ปรึกษา ก็ต้องใช้คนไทยนะครับ เป็น เป็นที่ปรึกษาที่เขามีประสบการณ์จริง แล้วเขาก็สามารถให้คำปรึกษาที่ อ่า มันมีหลายมุมที่ต้องเข้าใจในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลนะครับ ในเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ ในเรื่องของ อ่า การ การันตีความสำเร็จต่างๆพวกนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญในการที่จะลงทุนไปเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเวลามาศึกษาเรื่องนี้ มันต้องดูความคุ้มค่าในเวลาที่เราเสียไปกับเงินที่ต้องจ่ายผมผมแนะนำให้ใช้บริษัท ที่ปรึกษาอย่างผมทำงาน จัดงานสัมมนาต่างๆที่เราอยากจะสื่อสารด้วยด้วยช่องทางโซเชียลมีเดียพวกนี้ครับ ผมก็ใช้คนที่อยู่ในวงการพวกนี้มานั่งคุยกับเราว่าควรจะจ้างใครจ้างยังไงนะครับเพราะว่าเราอาจจะเป็น
ครับ
ต้องเข้าใจตัวเราด้วยว่าเราอาจจะไม่ได้เกิดในโลกยุคนั้นนะครับเพราะว่ามันไปเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับในแง่ของ Instagram การใช้ Instagram การใช้ TikTok การใช้ Facebook พวกนี้ซึ่ง อย่าไปคิดว่าเอ๊ะทำไมคลิปแค่สามนาทีมันราคาแพงนะครับ
อืม
มันราคาแพงแต่ต้องคิดว่ามันอยู่ในโลกที่มันต้องถูกกระจายออกไปแล้วมันมันเป็น networking effect อะครับมันค่อนข้างที่จะได้ผลนะครับก็ต้องเข้าใจโลกของแบบนี้นะครับ
ครับ อา ครับ
ถึงจะยอมลงทุนและยอมจ่ายแล้วก็ต้องทำด้วยด้วยความรู้ความเข้าใจนะครับก็บางทีถ้าจะให้มันเร็วจริงๆก็ใช้ที่ปรึกษาดีกว่าค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงมากมันคุ้มค่าในระยะยาวครับ
ครับซึ่งก็อย่างที่คุณวิมลบอกว่ามีเอเจนซีคนไทยที่จัดตั้งขึ้นมาแล้วหลายบริษัทที่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทำงานอยู่นะเราก็ contact ได้ง่ายนะ
อยากจะให้เราให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้ครับคือตอนแรกผมก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักนะครับก็ก็
ครับ
ดูๆกันไปแต่ว่าเขาเขาทำได้ผลนะครับในแง่ของการที่ทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักและยอมรับขายได้ได้ผลครับ
ครับ ครับ ครับแหมวันนี้ต้องเป็นเรื่องร้อนๆที่น่าสนใจนะครับในการที่จะขยายตลาดสินค้าของไทยเราไปสู่ตลาดประเทศเพื่อนบ้านของเราใช้ Influencer Marketing นะฮะแล้วก็มีรายละเอียดด้วยว่า Influencer นี้จะหามาได้ยังไงจะติดต่อ contact ยังไงแล้วก็จะช่วยเราสร้างแบรนด์หรือว่าขยายตลาดยังไงบ้างวันนี้ต้องขอบคุณคุณวิมลปั้นคงนะฮะรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของสถาบันพัฒนาสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือว่า ไอ ที ดี มากนะครับที่นำเอาเรื่องนี้มาคุยกับเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับคุณวิมลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<chuckles>